ครับกับสวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาส่งเรือนะครับที่จังหวัดหนองคายนะครับ เป็นเรือสแตนเลสขนาด สามวาสามศอกนะครับ ติดกับแม่น้ำโขงเลยครับเดี๋ยว เราจะเอาเรือลงแถวนี้นะครับ เดี๋ยวเดินไปดูแม่น้ำโขงกันนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นฝั่งประเทศลาวนะครับ ก็จะทำ ไม่รู้ทำอะไรนะครับ สะพาน อะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ข้างๆสวนอาหาร เวียงจันทร์นะครับ สวนอาหารเวียงจันทร์คนเยอะเลยนะครับถ้าอาหารน่าจะอร่อยนะครับ คนนั่งตกปลากันนะครับ จะพาชมบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกากว่าๆนะครับห้าโมงนิดๆนะครับพระกำลังฉันข้าวนะครับ มีน้ำไหลมาไม่รู้จากไหนครับ ในน้ำโขงอันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ ดูก็นั่งตกปลากัน เลยไปทางนู้นนะครับอีกประมาณสักเก้ากิโลก็จะเป็นสะพาน มิตรภาพไทยลาวนะครับ จังหวัดหนองคายนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นอำเภอเวียงคุกนะครับ โอเคครับ ขอบคุณนานาทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับที่นี้ก็สวัสดีครับผม